มีคำถามหนึ่งที่ คน ที่สนใจการปฏิบัติ แล้วก็ ลงมือปฏิบัติ โดยเฉพาะการ เจริญสติ คำถามนั่นคือว่า จะรู้ได้ไงว่าการปฏิบัตินะ มีความก้าวหน้า อันนี้เป็นคำถามที่อยู่ในใจของหลายคน เป็นคำถามที่จะว่าไปแล้วก็ เกิดจาก ความคิดที่ จะเรียกว่ามุ่งหวังผลของการปฏิบัติก็ได้ อยากจะรู้ว่าเนี่ย ที่ตัวเองปฏิบัติมันได้ผลมากน้อยแค่ไหน ที่สิ่งหนึ่งนะที่จะวัดว่า มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติหรือไม่ก็คือว่า มีความยินดีมีความพอใจ ที่ได้ปฏิบัติ เวลา นึกถึงการปฏิบัติก็ไม่รู้สึกเกี่ยงงอน ไม่รู้สึกฝืน ในการปฏิบัติ ไม่มีข้ออ้างหรือไม่หาข้ออ้าง อย่างโน้นอย่างนี้จะได้เลี่ยงการปฏิบัติ เวลานึกถึงการปฏิบัติก็เกิดความ กระตือรือร้น หรือเกิดความพอใจที่จะได้ปฏิบัติอันนี้หมายถึงการปฏิบัติในรูปแบบนะ ถ้าว่า มีความรู้สึกแบบนี้ก็ถือว่าก้าวหน้าแล้วนะ เพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยใหม่ๆก็ไม่ค่อยอยากปฏิบัติ รู้สึกว่า ต้องเคี่ยวเข็น ตัวเอง ทำด้วยความ กล้ำกลืนฝืนทน แต่ว่าพอทำไปแล้ว ไอ้แรงต้าน มันน้อยลง ไม่มีการเกี่ยงงอนหาข้ออ้าง เวลาจะปฏิบัติ หรือที่กนั้นคือเกิดฉันทะเกิดความพอใจ วันไหนไม่ได้ปฏิบัติแล้วเหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่าง อันนี้ถือว่านะมีความก้าวหน้าแล้วนะ เรียกว่ามีฉันทะในการปฏิบัติ มันจะ นำไปสู่การสร้างสมนิสัย ฝ่ายปฏิบัติ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าถ้าว่าการปฏิบัติมันกลายเป็นนิสัย ไอ้ความเจริญ ของการปฏิบัติมันก็เป็นเรื่องที่ ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกับ คนที่ใหม่ๆเนี่ย ไม่อยากออกกำลังกายนะรู้ว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องดีการวิ่งเป็นเรื่องดี แต่ไม่อยากออกกำลังกาย แต่ก็เคี่ยวเข็นตัวเองให้ออกกำลังกายทุกวันทุกวันทุกเช้าทุกเช้า ไม่ว่าจะเป็นเดินหรือวิ่ง ถึงจุดหนึ่งนะโอ้ มันลุกขึ้นมา แล้วก็เต็มใจที่จะวิ่งเต็มใจที่จะออกกำลังกาย ไม่มีแรงฝืนไม่มีแรงต้าน วันไหนไม่ได้วิ่งรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง อันนี้ยังไม่ต้องถามนะว่าวิ่งแล้วได้อะไร นะ ทำให้ ร่างกายแข็งแรงทำให้ปอดดีขึ้นทำให้ไขมันลดลง ยังไม่ต้องไปดูตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่า แค่วิ่งเป็นอาจินเนี่ย มันก็แน่นอนแล้วนะว่าผลดีเกิดขึ้นแน่ การปฏิบัติก็เหมือนกันนะ ยังไม่ต้องถามมันนะว่าปฏิบัติแล้วได้อะไร แต่ว่าเพียงแค่เกิดฉันทะในการปฏิบัติ เกิดความเต็มใจในการปฏิบัติ อันนี้ก็ถือเป็นความก้าวหน้าแล้วนะ และยิ่ง บางวันเนี่ยอาจจะเบื่อ แต่ว่าก็ยัง ปฏิบัติ ไม่เกี่ยงงอน ก็ถือว่า มีฉันทะแล้วก็มีวิริยะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็คนเราก็ย่อมมีความเบื่อ อย่างที่ครูบาอาจารย์บอกนะเบื่อก็ทำไม่เบื่อก็ทำอย่าทำเพราะว่ามันมีความกระตือรือร้น เพราะว่าวันไหนไม่กระตือรือร้นวันไหนเบื่อ ก็เลยไม่ทำไม่ใช่ ถ้าว่าเราทำให้การปฏิบัติเป็นนิสัยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเนี่ยก็ถือว่ามีความก้าวหน้าแล้วนะ โดยเฉพาะเมื่อเกิดฉันทะเพราะว่าฉันทะก็นำไปสู่วิริยะความเพียรความขยัน ตามด้วยจิตตวิมังสาการจดจ่อการใส่ใจการ ใคร่ครวญ แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้น มันจะมาเป็น ทอดๆเพียงแค่ปลูกฉันทะเกิดขึ้นกับการปฏิบัติหรือปลูกฉันทะมีขึ้นในการปฏิบัตินี่ก็ถือว่าก้าวหน้าแล้ว อันนี้พอทำไปทำไปเนี่ยก็จะ ถ้าเราทำถูกเราก็จะพบนะว่าเนี่ย เมื่อเรา เผลอบ่อยเหลือเกินหลง เป็นประจำเลย เวลาเดินจงกรมเวลาสร้างจังหวะโอ้มันเผลอมันหลงมันหลงมันลอย เยอะเหลือเกิน แค่ รู้แบบนี้ก็ถือว่าก้าวหน้าแล้วนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยหลงก็ไม่รู้ เผลอก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยหันมา ดูจิตดูใจของตัว แต่พอเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปโอ้มันเห็นเลยมันหลงเยอะเหลือเกิน ฟุ้งบ้างเหลือเกิน หรือว่า เผลอบ่อยเหลือเกิน อันนี้ก็ถือว่าก้าวหน้านะ อย่างน้อยก็รู้ว่าเรา หลงบ่อย นะ ก็อย่าให้เป็นอุปสรรคกับการปฏิบัติทำต่อไปเรื่อยๆและสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือความรู้สึกตัวที่เพิ่มมากขึ้น มีความรู้สึกตัวบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น ที่เคยเผลอไป ไกลๆยาวๆก็กลับมารู้สึกตัวได้เร็วขึ้น มีความรู้สึกตัวได้ต่อเนื่องมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าอย่างหนึ่งนะมีความรู้สึกตัว มีความรู้เนื้อรู้ตัว นะเผลอน้อยลงหลงน้อยลง แต่ก่อนมันเบลอๆตลอดทั้งวันเลยเหมือนกับสลึมสลือ แต่ตอนหลังก็รู้สึกว่ามันมีบางช่วงนะที่รู้สึกตื่น เรียกว่าเต็มตื่น หรือรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัว บ่อยขึ้น อันนี้ถือว่า เป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งของการปฏิบัติ แล้วพอทำไปทำไปเรื่อยมันจะเริ่มนะเห็นความคิดเห็นอารมณ์ความรู้สึก เรียกว่ารู้ทันนะ เวลาคิดไปก็ เผลอคิดไปก็รู้ นะ อันนี้เฉพาะ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ปฏิบัติ แบบเจริญสตินะ โดยเฉพาะแนว หลวงพ่อเทียนเนี่ย ความก้าวหน้าก็เห็นได้จากการที่ รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ แต่ก่อนเผลอคิดไปยืดยาว ตอนหลังก็เห็นความคิด แม้ว่าจะเห็นไม่ตลอดสายแต่ก็เห็น ความคิดท้ายๆซึ่งอาจจะเป็นความคิดที่ต่อเนื่องเป็นเรื่องที่10แล้ว ก็มาเห็นเรื่องที่10นะ เห็นอารมณ์รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิด ไม่ว่าเป็นความ ไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นความโลภ แล้วต่อไปเนี่ยมันก็จะรู้จักทักท้วงนะทักท้วงความคิด ทักท้วงความคิดโดยเฉพาะ ความคิดที่มันคิดเรี่ยราด หรือความคิดที่มันหลอกมันล่อ ให้เรา อยากทำอย่างโน้น อยากทำอย่างนี้ อยากซื้อโน่นซื้อนี่ นะหรือว่า ความคิดในเชิง คิดร้ายมุ่งร้าย ด่วนสรุปนะแต่ก่อนนี่ คิดปุ๊บก็เชื่อปั๊บเลย แต่พอเราเห็นความคิดเรารู้ทันความคิดนี่มันก็ จะไม่หลงเชื่อง่ายๆ จะเริ่มทักท้วง อยากซื้อโน่นอยากกินนี่แต่ก่อน พอมีความคิดหรือความอยากแบบนี้ก็ไปเลย แต่ว่าตอนนี้รู้จักทักท้วงทัดทานมันแล้วไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออารมณ์ ความโกรธก็เหมือนกันนะมันโกรธแล้วมันอยากจะ หลุดปากด่าออกไป แต่ว่า เริ่ม รู้จักยับยั้งนะ ไม่ปล่อยใจไหลไปตามอารมณ์เหล่านั้น นะ บางที กำลังภาวนาอยู่กำลังเดินจงกรมอยู่กำลังสร้างจังหวะอยู่ นะ มันนึกถึงกาแฟมันอยากกินกาแฟแต่ก่อนก็ ผุนผันไปเลยไปที่ครัว โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่ ตอนหลัง มันไม่ผุนผันแล้ว แม้แต่เวลาปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ แต่ก่อนมันก็ลุกพรวดพราดเลย นะ ตามหน้าความอยาก แต่ตอนหลังเริ่มทักท้วง มันไม่ทำอะไรผุนผันตามอารมณ์แล้ว แต่ลุกก็ลุกอย่างมีสติรู้อย่างรู้สึกตัวเนี่ย อันนี้เรียกว่าก็เป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งนะ คือเห็นรู้ทันความคิดและอารมณ์แล้วก็รู้จักทัดทานมัน นะไม่ปล่อยให้มันบงการ ความคิดจิตใจหรือการกระทำและคำพูด อย่างง่ายๆต่อไป พอปฏิบัติไปเรื่อยๆมันจะเห็นนะ เห็นความคิด เป็นการเห็น รู้ทันอารมณ์ แต่เป็นการเห็นแบบไม่เข้าไปเป็น จะเริ่มเข้าใจแล้วเห็น ไม่เข้าไปเป็นนี่มันหมายความว่าอย่างไงแต่ก่อนฟังไม่เข้าใจ แต่พอ ปฏิบัติไปเจริญสติบ่อยๆมันก็เข้าใจแล้วเห็น กับไม่เข้าไปเป็น เห็นกับเป็นนี่มันต่างกันยังไง เข้าใจว่าเห็นไม่เข้าไปเป็นเห็นความคิด ไม่เป็นผู้คิด เห็นความโกรธไม่เป็นผู้โกรธนี่มันเป็นยังไงเข้าใจแล้ว แต่ก่อนแยกไม่ออก หรือว่า นึกไม่ออกว่าหมายความว่ายังไงครูบาอาจารย์พูดก็ไม่เข้าใจ พอเห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันก็สวเป็นอิสระจากความคิดจากอารมณ์ขึ้นมา เห็นความโกรธนะแต่ว่าไม่เป็นผู้โกรธมันก็ทำให้ ปล่อยวางความโกรธได้เร็วหรือว่าไม่ปล่อยใจไหลเข้าไปในอำนาจของความโกรธ นะ แต่ตอนนี้แหละที่จะเข้าใจว่ารู้ซื่อๆเป็นอย่างไร เห็นเนี่ยหรือรู้ทันบางทีมันก็ยัง เผลอยังพลั้งนะ เข้าไปผลักไสความคิดเข้าไปกดข่มอารมณ์ นะ ก็เลยกลายเป็นว่า รู้ว่าโกรธแต่ทำไมก็ยังโกรธอยู่ รู้ว่าเศร้าแต่ทำไมก็ยังเศร้าอยู่เพราะว่าไอ้ที่รู้เนี่ยมันรู้ แบบประเดี๋ยวประดาวสักพักมันก็เผลอเข้าไปเป็น เข้าไปผลักไส อันนี้เพราะไม่ใช่รู้ซื่อๆนะรู้ซื่อๆนี่คือ รู้แบบ ไม่เข้าไปผลักไส อารมณ์ที่เป็นลบ แล้วก็ไม่ไปเพลิดเพลินยินดีในอารมณ์ที่เป็นบวก นะ เรียกว่า รู้จักวางใจเป็นกลางนะต่อความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าคิดดีหรือคิดร้าย ไม่ว่าอารมณ์ลบหรืออารมณ์บวกนะ รู้จัก เป็นกลางกับมัน เห็นมัน ไม่ ไปทำร้ายมัน หรือไม่ไปกดข่มมัน เรียกว่า ทำให้ ไม่อยู่ในอำนาจของมันไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม อยู่ในอำนาจของมันทางตรงคือปล่อยให้มันครอบงำใจบงการจิตใจ อยู่ในอำนาจของมันทางอ้อมคือว่าไปผลักไสมันไปกดข่มมัน เสร็จแล้วก็หลงพลัดเข้าไปในอารมณ์นั้นเป็นการต่อยุให้มัน ไม่ใช่ง่ายนะที่เราจะรู้ซื่อๆเมื่อมีความโกรธเมื่อมีความเศร้าเมื่อมีความหงุดหงิด เพราะว่า ถ้าไม่เผลอ ปล่อยให้มันครอบงำใจบงการจิตใจก็ มักจะไปกดข่มมัน อดรนทนไม่ได้ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่า ไม่ใช่ว่าความโกรธมีรวมถึงความเศร้าความเหงา นะ มีความเหงาเกิดขึ้นก็อดรนทนไม่ได้นะต้อง ทำอะไรก็ตามเพื่อมันหายเหงา แต่พอเรารู้จักเห็นได้เข้าไปเป็นแล้วก็รู้ซื่อๆมันก็ อยู่กับความเหงาได้เป็นเรื่องความเหงาหรือว่าผู้ใหญ่ก็ต่างคนต่างอยู่ มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วเราก็ไม่ไปต่อยุให้มัน นี่เรารู้ซื่อๆแต่พอรู้ซื่อๆต่อไปก็จะเห็นนะเห็นกิเลสของตัวเองชัดขึ้น เห็นกิเลสที่มันบงการ ความคิด บงการการกระทำและคำพูด โดยเฉพาะไอ้ตัว อัตตา นะที่มันคอยอยู่เบื้องหลังชักใยอยู่เบื้องหลัง ทำให้เราโกรธเวลา ใครบางคน ทักท้วงเรา ใครบางคนแนะนำเราทำไมเราโกรธทำไมเราไม่พอใจเขา เพราะว่า อัตตามันถูกกระทบเพราะอัตตานี่มัน ต้องการ ที่จะ ให้ใครๆเห็นว่าฉันเก่งกูเก่งกูดีกูแน่ นะกูคิดถูกกูคิดรอบคอบ หรือกูดี พอมีใครมาท้วงว่า ให้เราก็ มีความบกพร่องมีความผิดพลาด นะ ก็เหมือนว่าอัตตามันถูกกระทบ ก็เลยโกรธนะ โกรธคนที่แนะนำ หรือใคร แล้วใครบางคนไม่ให้ความสำคัญกับเราเราก็โกรธเราก็ไม่พอใจเขา นะเพราะอัตตามันต้องการได้รับความสำคัญได้รับการ ใส่ใจ พอใครบางคนไม่ให้ความสำคัญกับเรา ไม่ทักเรา ก็โกรธนะ ไม่พอใจเขา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะอำนาจของอัตตาแต่ก่อนไม่เห็นนะ ก็ไปหลงโกรธเขาแต่ตอนหลังเห็นแล้วโอ้มันเป็นเพราะอัตตา มันอยากได้รับการยอมรับมันอยากให้ใครอยากได้รับคำชมอยากได้รับคำสรรเสริญ พอไม่ได้ หรือได้ตรงข้ามคือคำตำหนิมันก็ เกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ไอ้ตอนแต่ก่อนไม่เห็นนะแต่พอปฏิบัติไปไม่เห็นแล้วโอ้ ไอ้อัตตานี่มันอยู่เบื้องหลัง ความโกรธอัตตามันอยู่เบื้องหลัง ความทุกข์นะที่เกาะกลุ่มจิตใจถึงตอนนี้เราก็รู้จักทักท้วงอัตตาและไม่ยอมให้มันมีอำนาจ นะบางทีอาจจะตวาดใส่มันก็ได้ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะไม่ยอมให้แกมา ครอบงำกำกับจิตใจของฉัน ความโลภความหลงก็เหมือนกันนะ แต่ก่อนมองไม่เห็นนะเราไปคิดว่าเราเป็นคนดี เป็นคนดีเป็นคนประเสริฐนะ เป็นคนเสียสละแต่ปรากฏว่าเห็นความโกรธเห็นความโลภ เห็นความเห็นแก่ตัว ไอ้การที่เราเห็นกิเลสมากๆเห็น แรงผลักของอัตตาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้านะ ซึ่งอาจทำให้หลายคน บางทีก็ อาจจะรู้สึกแย่ไปพักหนึ่งว่าเนี่ยฉันไม่ได้ดีอย่างที่คิด ฉันไม่ได้ดีอย่างที่วาดภาพเอาไว้ แต่ต่อไปมันก็จะ เข้าใจว่าเป็นธรรมดา แล้วก็รู้ว่าเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราประมาทไม่ได้ เราก็ต้องระมัดระวัง ไอ้การเจริญสติการรู้ซื่อๆเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเห็น ลึกได้เห็นลึกไปเรื่อยๆนะ มันไม่ใช่แค่เห็นกิเลสเห็นอัตตา ชัดขึ้นเรื่อยๆแต่มันยังเห็นเลยนะว่า ไอ้ความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรานะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เราแต่ก่อนเผลอคิดว่าเป็นเราเป็นเราเป็นของเรา มันไม่ใช่เรา ต่อไปเห็นแม้กระทั่งความทุกข์ความทุกข์ก็ไม่ใช่เรา แต่ก่อนไปยึดมั่นสำคัญหมายมันเป็นเราเป็นเราเราทุกข์เราทุกข์ที่จริงเราไม่ได้ทุกข์เลย ความปวดก็เหมือนกันที่ว่าเราปวดเราปวดที่จริงไม่ใช่เราปวดนะกายมันปวด มันไม่ใช่เราปวด มันจะเห็นนะว่า ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกนี่มันไม่ใช่เรา แต่ก่อนไปเผลอไปเยื่อเป็นเราเป็นเรา ก็เลยทุกข์เพราะมันหรือไม่เช่นนั้นก็ตกอยู่ในอำนาจของมัน ตอนนี้เราเริ่มเป็นอิสระแล้ว แล้วทีนี้จะเห็นชัดขึ้นนะโอ้ เหตุแห่งทุกข์นี่มันไม่ใช่ที่ไหนที่ใจเรานั่นแหละ เหตุแห่งทุกข์เนี่ยหรือว่าความทุกข์ใจเนี่ย ที่จริงก็เกิดจากอาการของจิตนะ ไปปรุงแต่งก็ดีไปผลักไสอารมณ์ที่มากระทบไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงก็ดี นะใจที่บ่นโวยวายตีโพยตีพาย ใจที่ยึดมั่นถือมั่นสำคัญหมายในสิ่งต่างๆพอมันไม่เป็นไปดังใจก็ หรือไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็ทุกข์ ทุกข์ไปผู้ประยึดความคาดหวัง อยากให้สิ่งต่างๆรอบตัวเป็นไปดังใจเป็นไปดังความคาดหวัง พอไม่สมหวังก็เลยทุกข์แล้วก็ไปโทษ โลกภายนอกโทษคนนั้นคนนี้ แต่จริงๆเราเห็นเลยนะโอ้เป็นเพราะ ใจของเราต่างหากที่มันไปยึดกับความคาดหวังหรือไปยึดติดถือมั่นกับสิ่งต่างๆไปปรุงแต่งผลักไสอารมณ์ที่มากระทบ เริ่มเห็นขึ้นเรื่อยๆนะว่าทุกข์เนี่ยเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ที่ใจเราไม่ได้ที่คนอื่น แล้วก็จะรู้ว่าในวิธีที่จะแก้ทุกข์ออกจากทุกข์คือการปรับที่ใจ โดยเฉพาะการไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราความคิดเป็นของเราความเศร้าเป็นของเรา ความโกรธเป็นของเรา มันโกรธแต่ไม่ทุกข์ก็ได้มันเศร้า แต่ใจไม่ทุกข์ก็ได้ถ้าเห็นมัน หรือว่า ไม่ ก็ไปเป็นมัน และตัวที่วัดความก้าวหน้าอีกอย่างหนึ่งการปฏิบัติคือว่า สามารถสงบได้นะใจสามารถสงบได้แม้มีสิ่งกระทบ แม้มีสิ่งเร้า คนจะไม่น้อยเวลาปฏิบัติเนี่ยจะสงบ ก็ต่อเมื่อปฏิบัติ เช่น หลับตาตามลมหายใจ สงบเพราะเดินจงขณะที่เดินจงกรมขณะที่นั่งสร้างจังหวะสงบที่ อยู่ในคอร์สปฏิบัติ แต่พอเจอสิ่งกระทบเจอสิ่งเร้า ไม่สงบแล้ว อันนี้ยังถือว่ายังไม่ก้าวหน้านะยังไม่ก้าวหน้ามากพอถ้าก้าวหน้ามากพอเนี่ย สามารถจะสงบได้ นะแม้เจอสิ่งเร้า เจอสิ่งมากระทบ ไม่ใช่สงบเฉพาะเวลาปฏิบัติในรูปแบบแต่เวลาไม่ได้ปฏิบัติในรูปแบบเอาไปเจอ กับผู้คน อยู่ท่ามกลางสังคมเจอสิ่งเร้าเจอสิ่งกระทบ ใจก็สงบได้ นะ เพราะว่า ไม่ว่า สิ่งเร้าจะเป็นอะไรจะเร้าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย สิ่งกระทบจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือแม้แต่ธรรมารมณ์เนี่ย มันก็ไม่สามารถทำให้ จิตไหวใจกระเพื่อมได้หรือว่าถึงแม้จะมี ใจจะเผลอไหว จิตจะเผลอไหวใจจะเผลอกระเพื่อม ยินดียินร้ายชอบชังก็รู้ทัน ไม่ปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้น มันมาครอบงำใจ สามารถรักษาใจเป็นปกติได้ นี่เรียกว่าเป็นเพราะนะ รู้จัก รักษาใจให้สงบได้แม้มีสิ่งมากระทบแม้มีสิ่งเร้า ไอ้สิ่งกระทบสิ่งเร้านี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงดังเท่านั้นนะ อาจจะเป็นภาพที่ ไม่ถูกใจ บางคนนี่เวลาปฏิบัตินี่สงบนะ แต่เวลาพอเลิกปฏิบัติออกไปข้างนอก นะ เจอรถติด ก็หงุดหงิดขึ้นมาเลย หรือกลับไปบ้านเจอเสียงดัง นะลูกพูดดัง มีเสียงริงโทนดังขณะกินข้าว หรือขณะพูดคุยกับลูกมีเสียงโทรศัพท์แทรก โมโหเลย ทั้งที่ตอนปฏิบัติในคอร์สนี่หมายใจสงบ แต่ว่าพอเจอสิ่งกระทบ ใจไม่สงบแล้วนี่เรียกว่าเป็นเพราะไม่มีสติ หรือมีความรู้สึกตัวที่ไวพอ ถ้าตายที่เรายังสงบ เพราะไม่มีสิ่งกระทบไม่มีสิ่งเร้านี่ มันก็ดีนะแต่ว่ามันยังไม่เรียกว่าเป็นความก้าวหน้า ความก้าวหน้าสามารถวัดได้ก็โดยการที่ว่าเจอสิ่งกระทบเจอสิ่งเร้า นะใจก็ยังสงบได้ และสิ่งกระทบสิ่งเร้าไม่ใช่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเท่านั้นนะแต่รวมธรรมารมณ์คือความคิดและอารมณ์ด้วย ไม่ใช่ว่าพอมีความคิดฟุ้งขึ้นมาใจไม่สงบแล้ว ไอ้ความคิดที่ผุดขึ้นมาโดยไม่ได้เชื้อเชิญเนี่ย หรือเรียกว่าธรรมารมณ์นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งเร้าสิ่งกระทบอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยใจเรายังรักษาใจสงบได้ อันนี้ก็ถือว่าก้าวหน้า ไม่ใช่ว่าสงบก็ต่อเมื่อไม่มีความคิดฟุ้ง พอมีความคิดฟุ้งก็ไม่สงบแล้ว หรือว่าสงบได้เมื่อไม่มีความหงุดหงิดพอมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นก็ไม่สงบแล้วไม่ใช่ ถ้าเรารู้เจริญสติได้ดีเนี่ยแม้จะมีความหงุดหงิดขึ้นนะ ก็ยังรักษาใจไม่ให้ทุกข์ได้รักษาใจให้สงบได้ เพราะอะไรเพราะมีสติเห็นมัน นะ ไม่เข้าไป เป็นหรือไม่เข้าไปยึด ไม่ไปผลักไสมันด้วย บางคนนี่พอ เวลาไม่มีความฟุ้งใจก็สงบแต่พอมีความคิดเกิดขึ้นใจไม่สงบก็เลยเข้าไปกดข่มมัน ก็เลยยิ่งไม่สงบเข้าไปใหญ่ยิ่งหงุดหงิดเพราะว่ากดข่มเท่าไหร่มันก็ไม่ไป มีความโกรธมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าใจจะต้อง ว้าวุ่นเป็นทุกข์เสมอไปนะ มันอยู่ที่ว่าเห็นมันไหมเห็นมันได้ไวพอหรือเปล่า เพราะนั้นเนี่ย ความก้าวหน้าการปฏิบัติเนี่ย จะต้องวัดตรงนี้ด้วยนะวัดว่าเนี่ย สงบได้ ไม่ใช่เฉพาะเวลาปฏิบัติ แต่ว่ายังสงบได้แม้มีสิ่งกระทบมีสิ่งเร้า ถ้าว่าสงบได้เมื่อไม่มีสิ่งเร้าไม่มีสิ่งกระทบนี่ อันนี้ใครๆก็ทำได้ไม่ยากนะ และนักปฏิบัติเนี่ยต้องทำได้มากกว่านั้นคือว่าแม้เจอสิ่งเร้าเจอสิ่งกระทบ ตาหูจมูกไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นที่เราทำอารมณ์ ใจก็สงบได้ ตรงนี้แหละนะคือสิ่งที่วัดความก้าวหน้าการปฏิบัติ ซึ่งแน่นอนนะถ้าเกิดว่าเข้าใจเรื่องหรือเห็นเรื่องรูปเรื่องนาม นะเห็นว่าไม่มีอะไรที่เป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ใจสงบได้ง่าย ไม่ใช่สงบด้วยสติเดียวแต่สงบด้วยปัญญาด้วย